คือจึงแปดอยู่อันนี้เนี่ยขอดคือตัวนี้เนาะเนี่ย อันนี้เนี่ยนี่ ขอดคือตัวนี้ อันนี้เลขศูนย์คือเลขศูนย์เนี่ย
86 หรือว่า 89 ก็ได้
80บ่
89 หรือ 86 เนาะ สองอย่างเนาะตาย
ค่อยให้ไปเขียนไว้เหรอ
เขียนอยู่ไสเนาะ
ว่าไปเขียนไว้แต่น้อยบ่ พี่น้องตีเลขซอยเด้อจ้าเนี่ย ตัวใดนะ มื้ออื่นเลขออกแล้วนะ ตาไผตามันเด้อ สาวอีสานเบิ่งนี่เป็นอัน 86 หรือ 89 นี่แหละ กลับหัวกลับหาง เลข 9 ก็เป็นเลข 6 เลข 6 ก็เป็นเลข 9 นะ นี่ บักแตงแม่เราไปเก็บมาแต่ไฮ่แต่สวน
เอ้ย มันๆ
พุ่นน่ะ ใหม่ เราก็เลยเอามารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามันเป็นเลขอีหยัง มื้ออื่นรวยกันแน่ๆ เลย มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ <laughs> กันผู้ใดถืกกะปิดถนนโลดพี่น้อง เฮ็ดบุญเฮ็ดทานอย่างยิ่งใหญ่มโหฬารเลยพี่น้อง คันออกตัวนี้นะ รวยแน่ๆ เอาส่ำนี้ก็เด้อจ้าพี่น้อง สาวอีสานรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง บักแตงออกเลขพี่น้อง <laughs> ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องนี้น้อยคนนี้นำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ